เรามาที่ร้านขาหมูบางขุนเทียน ครับตอนนี้มิสเตอร์แท็กนะครับก็มาบุกที่ครัวนะครับร้านขาหมูบางขุนเทียน เมนูอะไรครับน้องจ๋าครับ
ตรงนี้นะคะคือเป็นเมนูตับกระเทียม
จ้ะ ครับผมตอนนี้ผมก็สั่งเป็น signature ของที่ร้านนะครับมา ลองทานกันดูนะครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านแนะนำตัวหน่อยจ้าชื่อสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋านะคะ เป็นเจ้าของร้าน
ร้าน
ขาหมูบางขุนเทียนค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆมิสเตอร์แท็กอร่อยเวอร์เฮทาง YouTube Channel นะครับวันนี้เรามาที่ร้านขาหมูบางขุนเทียน นะครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านนะคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ น้องจ๋านั่นเองนะฮะที่นะฮะวันนี้จะมาแนะนำเมนูอะไรบ้างน้องจ๋าที่ร้าน
ค่ะ ก็วันนี้แน่นอนเลยร้านขาหมูบางขุนเทียนก็ต้องเป็นข้าวขาหมูคากิข้าวกี
มี ข้าวขาหมูคากิ อ
ใชื
ม่ครับผม
ค่ะแล้วเราก็จะมีเล้งแซบ
เล้งแซบ
มีหมูทอด
หมูทอด
ค่ะ
นะฮะที่เป็น signature ของที่ร้านที่จะแนะนำนะครับไปะเดี๋ยวเราไปเข้าครัวดูกันเลยครับว่าจะมีอะไรให้เราทานบ้างเชิญครับ
ใช่ค่ะ
ร้านขาหมูบางขุนเทียนเป็นอีกหนึ่งร้านที่มิสเตอร์แท็กอยากจะแนะนำแฟนๆนะครับลองแวะมาทานกันดูนะครับร้านนี้นะฮะอยู่ที่เทียนทะเลซอยเจ็ดนั่นเองครับแต่งร้านเก๋ไก๋มากเลยนะครับร้านนี้นะฮะโดยเฉพาะรสชาติของขาหมูที่นี่ไม่ธรรมดานะฮะเป็นสูตรตกทอดจากบรรพบุรุษเลยนะครับน้องจ๋าก็ นะฮะนำสูตรนี้กลับมานะฮะทำขายนะครับให้คุณลูกค้าได้ลิ้มลองรสชาติขาหมูอร่อยๆอีกหนึ่งร้านครับ
ครับตอนนี้มิสเตอร์แท็กนะครับก็มาบุกที่ครัวนะครับร้านขาหมูบางขุนเทียนเขาไม่ได้มีแต่เมนูขาหมูนะครับที่นี่ยังมีเมนูหมูทอดต่างๆหมูสามชั้นทอดนะฮะตอนนี้ก็จะเอาลงเลยจ้ะอันนี้เป็นอะไรจ๊ะ หมูทอดจิ้มแจ่วอุ้ย โอ้โห นี่ฮะสดสดร้อนๆนะครับเมนูที่นี่สั่งปุ๊บนะฮะทุกอย่าง ทำขึ้นมาใหม่ๆเลยสดๆนะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้ทานนะฮะของที่ใหม่และสดนะครับก็จะเพิ่มความอร่อยเพิ่มรสชาติเพราะเนื่องจากทำใหม่ๆสดๆนั่นเองครับผม นี่ฮะเรามาดูการทอดหมูนะฮะอันนี้กินกับน้ำจิ้มแจ่ว
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ เออเดี๋ยวเราไปดูตอนหั่นอีกทีนึงครับ อันนี้เป็นเมนูอะไรจ้าน้องจ๋า
อันนี้เป็นสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ
อุ้ย น่าทานมากเลยครับทอดร้อนๆนะครับกำลังหั่นเลย นี่ เรามาดูเชฟคนสวยของเรานะครับตอนนี้ <coughs> เสร็จแล้วก็จะไปจัดใส่จาน อ่า สวยสวยสวย นี่ ครับผมตอนนี้ผมก็สั่งเป็น signature ของที่ร้านนะครับ มา ลองทานกันดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้าน แนะนำตัวหน่อยจ้าชื่อสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋านะคะ เป็นเจ้าของร้าน
ร้าน
ขาหมูบางขุนเทียนค่ะ
เจ้าของร้านขาหมูบางขุนเทียนนะครับ ที่นี่นะฮะหลักๆก็จะเป็นเมนูเริ่มจากข้าวขาหมูก่อน
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วเราก็มาเพิ่มเมนูต่างๆหรือว่ามาพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ เอ่อคือเริ่มเริ่มต้นเนี่ยเรามีแค่ขาหมูก่อน
อื
ใช่ค่ะ
ม
แล้วก็ต่อมาเนี่ยเราก็เริ่มเพิ่มเมนูขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เพื่อที่แบบว่าไม่อยากให้ลูกค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำ
อืม ครับครับ
ทีนี้ร้านเราเนี่ยอยู่ตรงเทียนทะเลใช่ไหมคะ
เทียนทะเล
แถวเนี้ยก็คือจะมีแต่อาหารทะเลซะส่วนใหญ่
อืมใช่ครับใช่ใช่อืม
ใช่ค่ะลูกค้าก็จะเฮ้ยไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจออาหารอารมณ์ประมาณแบบอย่างนี้เท่าไหร่
อืมก็เป็นหมูทอดหมูอ่ามีตับมีอ่าแล้วก็มีขาหมู
เป็นจีนๆนิดนึงมีอะไรอย่างนี้แต่ก็มีผสมไทยๆด้วยเล้งแซบ
นี่ฮะทีเด็ดของที่ร้านอีกอย่างหนึ่งก็คือเล้งแซบเนาะ
ใช่ ค่ะ ทีนี้เราก็เลยค่อยๆเพิ่มมาทีละอย่างเอ๊ะแล้วอย่างไหนที่ลูกค้าตอบตอบโจทย์ว่าชอบ
อืมอันไหนอันไหนที่ลูกค้ามาเราต้องสั่งเมนูไหนครับ
ลูกค้าทานแล้วแบบชอบ คือที่วางอยู่ตรงเนี้ยต้องสั่งเลยค่ะ
อ๋อคือใครมาที่นี่ขาหมูบางขุนเทียนเนี่ย่
คือ ใช
ก็คือจะเป็น signature ที่ทุกคนจะต้องสั่งมาทานนะ
ต้องต้องทานเลย ใช่ค่ะ
ก็เหมาะนะฮะสำหรับเป็นครอบครัวมาเป็นกลุ่มก๊วนเพื่อนนะฮะหรือจะมานั่งทานกับแฟนแบบชิลๆสบายๆนะฮะเพราะว่าบรรยากาศที่ร้านก็ปลอดโปร่งนะฮะเย็นสบายๆครับผมอ่าขาหมูนี่ได้เมนูขาหมูเนาะได้สูตรมาจากไหนยังไงเอ่ยน้องจ๋า
ค่ะ ใช่ คือเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
จ๋าเป็นคนบางรัก
เป็นคนบางรักอืมอื่มครับ
ใช เห็นหน้าแบบเนี้ยคือพ่อเป็นคนจีน <laughs> ใช่ค่ะทีเนี้ยก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยอาม่าเนี่ยจะชอบทำขาหมู
<laughs> อ๋อครับมีเชื้อจีนอ่าครับ อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็คุณแม่ก็จะเรียนจากอาม่าด้วย
เป็นสูตรมรดกตกทอด
ใช่
อ๋อครับผม
คุณแม่ก็เป็นสะใภ้คนจีน
เป็นสะใภ้คนจีนเนาะ
คนเป็นสะใภ้คนจีนต้องทำกับข้าวอร่อย
อืมครับ
ทีนี้คุณแม่ก็มาสอนลูกสาว
อืม
ว่าต้องทำยังไงบ้าง
ครับครับ
แต่ว่าตัวเราเนี่ยเหมือนกับว่า เรียนจบดุสิตธานี
อืม ครับครับ
ค่ะทีนี้เพื่อนก็จะเป็นเชฟกันเยอะมาก
อ๋อ ก็จะมีกลุ่มที่ ที่ทำอาหาร
กลุ่มที่เป็นเชฟเลย
อาครับ ครับ
ทีเนี้ยเราก็เหมือนไปได้เทคนิคจากคนนั้นบ้าง เฮ้ยเพื่อนคนนี้ไปเป็นเชฟอยู่ที่เมืองจีน
อืม
เพื่อนคนนี้ไปเป็นครูสอนอยู่ในเลอกระดองเบอร์
อ๋อครับ
คือถามแบบเออทำยังไงให้
อันไหนมันดีเราเก็บมามาทำเป็นอ
ใช่เทคนิคเกร็ดเล็กๆน้อยๆ
ืม
เราก็เอามาปรับกับพื้นฐานของคุณแม่อีกที
ครับอ๋อ
เพื่อให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อเป็นการพัฒนานะครับ
ค่ะ
เก็บ อ่ารายละเอียดของ
ใช่ค่ะ
อ่า การปรุงต่าง ๆ นะครับจากเพื่อนที่เป็นเชฟ
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มาปรุงให้มันได้รสชาติที่พัฒนาขึ้นจากสูตรเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆ
ซึ่งสูตรเดิมมันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมครับ
อร่อยอยู่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นหมูทอด อันนี้หมูทอดนี่ทานยังไง ทานกับอะไรครับ?
อันนี้เป็นสามชั้นนะคะ เป็นส่วนของหมูสามชั้น
อืมเป็นหมูสามชั้นทอด
แล้วก็ นำมาชุบแป้งแล้วก็ทอดน้ำปลา
ชุบแป้งทอดเนาะ อาครับผม
นะคะเป็นการหมักสูตรเฉพาะของทางร้าน
สูตรเฉพาะด้วย
ก็จะกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน
ตัวนี้ทานกับน้ำจิ้มอะไรครับ?
ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเลยค่ะ
อ๋อนี่เป็นน้ำจิ้มซีฟูด
ใช่ค่ะ
อืม ซึ่งทางร้านก็ทำเองหมดเลยน้ำจิ้มต่างๆ
อยากให้พี่แท็ก ชิมไปด้วย
อืมครับได้ๆ
ลองไหม
ๆ ๆ เดี๋ยวผมลอง
จิ้มชิมเลย ท่านผู้ชมจะได้รู้ว่ามันมันขนาดไหน
<chuckles> มันขนาดไหนนะครับ
มันมันมันอยู่
<chuckles> นี่นะครับ
มันขนาดไหนนี่คือมีมันแทรกเยอะขนาดไหน
เดี๋ยวขออนุญาตชิมเลยนะครับผม
ไขมันดีนะคะเนี่ย
อืม อ่าเพิ่งไปถ่ายรีวิวร้านหมูกระทะ
<chuckles>
กินแต่หมูสามชั้น
ค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
อืม
เป็นไงคะ เอาตรงๆเลยพี่แท็ก <laughs> ไม่ไม่ไม่ต้อง
กรอบ ผมเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันกรอบนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยรสชาติของหมู
ค่ะ
ของเครื่องหมัก
ค่ะ ค่ะ
มันจะหอมและกลมกล่อม
ค่ะ
แล้วมาตัดด้วยน้ำจิ้มซีฟูด มีความเผ็ดความเปรี้ยว
ค่ะ
เรียกได้ว่าเข้ากันเลย ใช้ได้เมนูนี้อร่อย
อร่อยไหมคะ น้ำจิ้มเป็นยังไงบ้าง
เนาะ อืม น้ำจิ้มก็จะออกเผ็ดออกเปรี้ยวนะ
ค่ะ
ก็ ก็ตัดกับรสชาติของหมู บาง บาง บางท่านทานหมูอย่างเงี้ย เขาอาจจะเลี่ยน แล้วมาทานตัดกับน้ำจิ้มนี่คือดีเลย
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วทานกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ ที่ร้านก็จะมีบริการเป็นข้าวสวยอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เนาะ อ่า เมนูถัดไปจ้ะ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับ น้องจ๋าครับ
ตรงนี้นะคะคือเป็นเมนูตับกระเทียมค่ะ
จ้ะ ตับกระเทียมเนาะ
ค่ะ
โอ้ อันนี้ผัดกันใหม่ๆเลย เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะ ที่บอกว่าจะไม่ ไม่ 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 ไม่ผัดนาน เพราะเนื้อมันจะแข็งกระด้างเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ แล้ว แล้วก็ใช้ไฟแรงตอนผัดเนาะไฟท่วมเลย
ใช้ไฟแรงเลย
อืม เดี๋ยวขออนุญาตชิมเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะไม่ต้องทานกับน้ำจิ้มอะไรเลย เพราะว่ารสชาติเข้มข้นอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ๋อมันเข้มข้นอยู่แล้วเนี่ยฮะ
ลุ้นนะเนี่ย
อืม
พี่แท็กชิมว่าจะอร่อยไหม
เดี๋ยวลองดูครับ อืม
เป็นไงคะ
อ่าเครื่องที่ผัดอ่ะมันกลมกล่อมส่วนตับเนี่ย มันนุ่มนะฮะนุ่มแล้วมัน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 พอดีอ่ะ แล้วได้กลิ่นกระเทียมด้วยนะฮะกระเทียมที่ใช้เป็นอ่าอันนี้ก็เรียกว่าเมนู อ่าตับผัดกระเทียมเนาะ
ค่ะแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบนึงนะฮะเพื่อความสวยงาม
เพื่อความหอมค่ะ
เมนูนี้โอเคมากครับอร่อยเว้ยเฮ้ย อืม
อร่อยจริงๆอร่อยไว้เฮ้ยจริงๆเพราะว่าเมนูเนี้ยลูกค้าชอบ
ครับ อืม อืม
บางทีแบบ
อืม คุณผู้ชมครับ แซ่บจริงๆแซ่บมากนะฮะแล้วมันร้อนด้วยอ่ะโอ้โห ชนิดหายง่วงเลย กลิ่นเปรี้ยวนะฮะกลิ่นเผ็ดนะครับรสชาติเปรี้ยวรสชาติเผ็ดออกนะฮะรสชาติเค็มคือมีครบนะฮะนี่ฮะสมแล้วที่เป็นต้มแซ่บเปื่อยเป็นพิเศษนี่ฮะ
ค่ะ เห็นไหม
มันก็จะเนี่ยหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตชิมเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อืม
มันต้องนุ่มต้องนุ่ม
อือหือ มันนุ่มอ่ะแล้วมันเปื่อยมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้น
นี่
ไม่ควรพลาดอีกหนึ่งเมนูนะฮะสั่งมาซดน้ำแซ่บๆนะฮะสำหรับ
แก้เลี่ยนด้วย
อ่า อ่าเล้งแซ่บเนาะต้มแซ่บอ่าอันนี้น่าสนใจอีกเมนูหนึ่งนะฮะของทางร้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับทีนี้ก็มาเป็นเมนูขาหมูเนาะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างอันนี้ทำมาคิดค้นเองอ่าอ่าได้สูตรมาจากคุณแม่เนาะแล้วก็มาปรับปรุงสูตรนะ
ใช่ ใช่ มาเพิ่มเทคนิค
อ่าให้มันอ่าเพิ่มรสชาติเพิ่ม
ค่ะ ใช่ใช่
สีสันต่างๆอันนี้จะเป็นส่วนไหนครับเนี่ยจานนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นขาเลยค่ะ
อ
จะเป็นคือต้นขาเขาเนี่ยแหละค่ะขาหมูเลยแต่
ื ม อ๋อเห็นบอกว่าเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดละ
คือหมายถึงว่าเนื้อมัดที่นุ่ม
อืมดูครับคุณผู้ชมครับมาดูใกล้ๆเลยนี่ฮะเขาก็จะสับมาอย่างนี้เลยนะครับก็จะมีทั้งเนื้อแล้วก็หนัง
แล้วเนื้อเราเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรอะเนื้อไม่
ติดเอ็นมาด้วย
ไม่เป็นเส้นๆอ่ะเขาเรียกเนื้อืไม่คือเป็นก้อนๆอยู่ยังเป็นเนื้อเนื้ออยู่อ่ะค่ะ
อ ม ครับ อ๋อก็จะมาเสิร์ฟพร้อมไข่หนึ่งใบอย่างนี้ไข่ยังเป็นยางมะตูมอยู่เลย
อ๋อไข่ไข่ฟองละสิบบาท
อ๋อก็คือสามารถสั่งเพิ่มได้เลยจะเอากี่ฟองก็สั่งไป
<laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อืมแล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ
ข้อค่ะ
ข้อนะ
ข้อเท้า
กับคากิเนาะ
กับเท้าหมู
อ่านี่นี่
คากิข้อกิ
ครับคากิ นี่ฮะคุณผู้ชมฮะผมอยากจะแกะให้ดู นี่นะฮะอือหือ ใครที่ชอบทานข้าวขาหมูนะสั่งเป็นราดข้าวก็ได้นะฮะสั่งเป็นกับแบบนี้มาทานกับข้าวสวยนะครับ อืมแล้วก็จะมีเป็นคากิอย่างนี้นะครับผม
ค่ะ
น่าทานมากเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตชิมตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
จริงๆผมชอบมากเลยนะอะไรที่มันติดมันนิดนึงอ่ะ อืมขออนุญาตนะครับ อือหือ
<laughs>
มันนุ่มอ่ะนุ่มแล้วมันหอม ทานคู่กับผักดอง
ลูกค้าชมเยอะค่ะว่าเนื้อเราไม่กระด้างเลย
อืม
เพราะว่าเราตุ๋นสิบชั่วโมง
คือจริงๆจะบอกว่ามาวางโต๊ะนี่นานแล้วนะครับ แต่ มันยังนุ่มมันยังรสชาติดีอ่ะพูดง่ายๆเลยนะฮะ เดี๋ยว ให้น้องจ๋าฝากร้านหน่อยนะครับพิกัดร้านอยู่ตรงไหน อ่าเผื่อใครอยากจะมาทานตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็ร้านขาหมูบางขุนเทียนนะคะอยู่ที่พระรามสองซอยเทียนทะเลเจ็ดค่ะอยู่กลางซอยเลยนะคะถ้าเข้ามาจากปากซอยก็จะอยู่ทางขวามือค่ะกลางซอย
อยู่ขวามือนะครับวิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับสังเกตก็จะเห็นป้ายหน้าร้านนะครับขาหมูบางขุนเทียนนั่นเองนะครับผมแล้วมีบริการข้าวกล่องอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ทางร้านรับทำข้าวกล่องนะคะก็สามารถโทรมาคุยเรื่อง
อืมครับ
budget เรื่องงบกันได้ว่าอยากจะนำไปเลี้ยง
อ๋อ คือจัดทำอ่าในงบประมาณที่ลูกค้าสะดวกไหวเนาะเออดีดีดีครับแล้วสำหรับใครที่อยากจะสั่งนะฮะอ่าเป็นข้าวกล่องนะฮะที่นี่ก็มีบริการนะฮะติดต่อที่เบอร์โทร
ได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะศูนย์หกสี่นะคะหกสามสองสี่สองเก้าสองค่ะ
นะฮะตามเบอร์โทรนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วใครอยากติดตามมีเพจมีอะไรบ้าง
ค่ะมีเพจ Facebook นะคะที่ชื่อว่าขาหมูบางขุนเทียนตรงตัวเลยค่ะ
อืม อ่านะฮะก็ตามที่ผมขึ้นให้นี่เลยนะฮะตรงหน้าจอนะฮะก็พิมพ์เข้ามานะครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามแล้วก็ดูกิจกรรมโปรโมชั่นต่างๆนะครับของทางร้านได้เลยนะครับร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ใช่ ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะถึงสี่โมงเย็นค่ะ
มีวันหยุดไหม
มีวันหยุดหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
หยุดทุกวันจันทร์นะครับใครที่นะฮะผ่านมาเส้นอ่าเทียนทะเลนะฮะซอยเจ็ดนะครับแวะเข้ามาทานกันนะฮะสำหรับร้านอร่อยๆที่มิสเตอร์แท็กอร่อยเว้ยเฮ้ยนะฮะอยากจะเชิญชวนนะครับแฟนๆมิสเตอร์แท็กอร่อยเว้ยเฮ้ยลองมากินกันดูนะครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะมิสเตอร์แท็กก็ชิมไปแล้วนะรสชาติดีนะฮะอร่อยนะฮะเหมาะนะฮะในช่วงเที่ยงๆพักเที่ยงก็มาทานกันไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเพื่อนๆนะฮะมาเป็นครอบครัวนะฮะหรือจะมาเป็นแนวคู่รักหรือหิวๆมาเนี่ยมานั่งทานกันได้เลยเดี๋ยวอนาคตทางร้านก็จะมีเป็นสั่งอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดลิเวอรี่นะฮะในรูปแบบอ่าออนไลน์ต่างๆด้วยนะครับก็ฝากติดตามทางอ่าหน้าเพจได้เลยนะฮะขาหมูบางขุนเทียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสำหรับวันนี้เนาะก็ต้องขอบคุณน้องจ๋านะครับเจ้าของร้านขาหมูบางขุนเทียนนะครับ
ค่ะ
ที่ให้มารีวิวมาชิมรสชาติของที่ร้านนะครับขอบคุณน้องจ๋ามาก
ขอบคุณคะ
ครับสวัสดี่ครับ
จากเส้นพระรามสองวิ่งเข้ามานะครับ นับซอยถึงเทียนทะเลซอยเจ็ดแล้วเลี้ยวซ้ายได้ครับ การเดินทางมาที่ร้านนะครับ จากเส้นพระรามสองเลี้ยวซ้ายนะครับ เทียนทะเลซอยเจ็ดนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยนะครับจากนั้นก็วิ่งยาวๆเข้าไปเลยนะครับ ก็วิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับ จะสังเกตขวามือนะครับ จะมีป้ายนะครับ ครับว่าขวามือจะสังเกตเห็นนะครับ ป้ายร้านขาหมูบางขุนเทียนนะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ที่ร้านจะมีที่จอดรถเยอะแยะเลยนะครับ จอดได้ถึง ยี่สิบ คันเลยครับ